น้องที่เดินไปเดินมานะครับยังมีเก้าอี้ว่างเชิญท่านเข้ามานั่งประจำพื้นที่ได้นะครับและต่อไปนี้เป็นสิ่งสมมุตินะครับสมมุติว่า สมาชิกเราสามสิบกว่าท่านเนี่ย เข้าสภาแล้วนะครับ ขอให้ท่านเข้ามาบนเวทีทั้งหมดเลยนะครับเข้าใจว่าครบแล้วใช่ไหมครับ สมมุติว่าเราจะเปิดประชุมครั้งแรกกันแล้ว ถ้าท่านใดที่ยังอยู่ข้างล่างก็เชิญขึ้นบนเวทีนะครับ ก็ ลำดับต่อไปครับไม่เป็นการเสียเวลานะครับการเมืองท้องถิ่นนอกจากเรื่องเศรษฐกิจสังคมและยังมีการ ส่งเสริมอาชีพก็ล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องของการใช้งบประมาณทั้งสิ้นนะครับน้องผู้สมัครสมาชิกสภาจังหวัดอำเภอบางใหญ่นะครับซึ่งน้องท่านนี้เนี่ยผมติดตามเฟซบุ๊กเป็นประจำขยันเก่งมากครับน้องสมหมายวันทองครับจะพูดในหัวข้อการให้ความสำคัญกับอาชีพในชุมชนครับเชิญครับ
นนทบุรีนนทบุรี นี่เป็นแดนโสภา โอรุมเจ้าพญาแผ่ให้ความเมตตาหล่อชีวาของเราชาวนนท์ นนทบุรีนนทบุรีนี่เป็นแดนไม้ผล ขึ้นชื่อทุเรียนนนท์ช่างชวนชิมสุดทนผลิตผลนนทบุรี คลองอ้อมอ้อมเพียงแต่คลอง โอ้บางบัวทองมองบัวกระเพื่อมดังประทุมสี บางกลวยบางใหญ่ ใส่น้อยไม้มวลมากมีปากเก็บบางตะนาวสีมีเครื่องปั้นดินเผาใช้ไหล นนทบุรีนนทบุรีนี่เป็นแดนขังใจ โอ้บางขวางขังไข่ โปรดได้ขังหัวใจฉันเอาไว้นนทบุรี สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดนนทบุรีที่รักทุกท่าน นะครับ ผมเองนะฮะสมหมายวันทองนะครับผมเปิดมาด้วยเพลงประจำจังหวัดนนทบุรีนะครับหลายท่านอาจจะเคยได้ยินในขณะที่หลายท่านนะฮะก็อาจจะยังไม่เคยได้ยิน เพลงจังหวัดนนทบุรีพูดถึงของดีในจังหวัดนนทบุรีมากมายหลายอย่าง นะครับ ขอบคุณครับ อ้าวลืมเลย มีพูดถึงของดีจังหวัดนนทบุรีมากมายหลายอย่างนะครับ แต่ที่ผ่านมา สภาท้องถิ่นนนทบุรีให้ความสำคัญกับอาชีพแค่เพียงกี่อาชีพครับ ถ้าพูดกันตรงๆนะครับที่ผ่านมาเนี่ย สิ่งที่เราเห็นนะครับ พูดกันอยู่ตลอดก็คือให้ความสำคัญกันอยู่ตลอดก็คือพูดถึงเรื่องของทุเรียนนนท์ นะครับ ผมไม่ได้บอกว่าทุเรียนนนท์ไม่ดีนะ แต่ผมถามนิดนึงว่าในนี้เนี่ยมีใครปลูกทุเรียนนนท์ขายไหม มีไหมครับมีไหม ยังมีอีกตั้งหลายอาชีพถูกไหม อำเภอบางใหญ่ของเรานะครับ ผมเป็นตัวแทนอำเภอบางใหญ่นะขอพูดนิดนึง อำเภอบางใหญ่เรามีเดิมเนี่ยเราเป็นพื้นที่เกษตรกรรม เรามี ผลผลิตทางเกษตรกรรมมากมายหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับ ไม่ว่าจะเป็นพืชผัก ไม่ว่าจะเป็นข้าว พวกนี้ไม่ค่อยได้พูดไม่ค่อยได้ถูกพูดถึงสักเท่าไหร่ มันก็เป็นที่น่าน้อยใจ นะครับ มันก็เป็นที่น่าน้อยใจ นะ ดังนั้นเนี่ย พวกเราทีมงานคณะก้าวหน้านะครับ พวกเรา สัญญาว่าพวกเราจะให้ความสำคัญกับทุกๆอาชีพ เราไม่ได้ให้ความสำคัญกับอาชีพใดอาชีพหนึ่ง วันก่อนนะฮะผมมีเรื่องจะเล่าให้ฟัง วันก่อนผมลงพื้นที่นะครับในเขตพื้นที่ของผม ผมมีโอกาสได้พบกับ กลุ่มผู้ประกอบการรถบัสรถทัวร์นำเที่ยว รู้ไหมครับ เขามาบอกอะไรกับผม กลุ่มผู้ประกอบการรถบัสรถทัวร์นำเที่ยวในพื้นที่ฮะ บอกว่า ท้องถิ่นนนท์อบจนนท์ จัดไปเที่ยวต่างจังหวัด ในช่วงนี้ยิ่งหนาใหญ่เลยนะ จริงไหมฮะช่วงนี้หนาไหม ขนกันสนุกสนานไปเที่ยวกันช่วงนี้จริงไหมฮะ ก็ขอโทษผมขอโทษขนไปศึกษาดูงาน ขนไปศึกษาดูงานกันถี่ยิบ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรฮะ รถที่สภาท้องถิ่นนนท์ใช้ ไปจ้างมาจากราชบุรี ไปจ้างมาจากนครปฐมอ้าวแล้วพวกเรากลุ่มรถทัวร์รถบัสในจังหวัดนนทบุรีเอาไปไว้ไหน ให้ความสำคัญกับพวกเราหรือเปล่า เราต้องให้ความสำคัญกับคนในจังหวัดนนทบุรีของพวกเราก่อนนะ คณะก้าวหน้านนทบุรีของพวกเราให้ความสำคัญ และให้ความสำคัญกับคนนนทบุรีก่อนด้วย แต่การให้ความสำคัญกับพวกเราชาวนนทบุรี การจัดซื้อจัดจ้างทุกอย่างก็ต้องโปร่งใสและตรวจสอบได้ อันนี้นะครับเป็นนโยบายของคณะก้าวหน้านะครับ ทุกนโยบาย สามารถที่จะตรวจสอบความโปร่งใสได้ฮะ นะ และอีกอย่างหนึ่งนะที่ผ่านมาเนี่ย เรารู้กันอยู่นะว่ามีกลุ่มการเมืองท้องถิ่นนะครับผู้ที่ลงชิงตำแหน่งในครั้งนี้เนี่ยสามทีมใหญ่ด้วยกัน ทีมหนึ่งนะครับเสนอว่าจะสร้างโรงพยาบาล อีกหนึ่งทีมเสนอว่าจะสร้างโรงเรียน แล้วพวกเราจะสร้างอะไร ผมบอกนะครับพวกเราทีมงานคณะก้าวหน้า โดยดร.ไพบูลย์ กิจวรวุฒิ ผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรีเบอร์หนึ่ง พวกเราจะสร้างอาชีพ สร้างอาชีพให้ความสำคัญกับอาชีพ ทุกวันนี้แต่ละอาชีพแทบจะไม่มีกิน เศรษฐกิจเป็นยังไงทุกคนก็รู้ เดินตลาดแต่ละที่เป็นยังไงทุกคนก็รู้ ดังนั้นนะครับ ขอพ่อแม่พี่น้องนะ ให้โอกาสพวกเราทีมงานคณะก้าวหน้า และต่อไปนี้นะครับเราจะได้ยินว่า รัฐบาลยื่นปลา คณะก้าวหน้ายื่นเบ็ด และคณะก้าวหน้าไม่ได้ยื่นแค่เบ็ดด้วย คณะก้าวหน้าจะหาช่องทางในการจัดจำหน่ายปลาที่ท่านตกมาได้ด้วย นะครับ ดังนั้นเนี่ย ไม่ต้องคิดอะไรมากเลย ยี่สิบธันวา เข้าคูหา กาก้าวหน้ายกทีม ย้ำอีกครั้งหนึ่งฮะ ยี่สิบธันวา ทุกท่านพกหัวใจเข้าไปในคูหานะครับ สังเกตนะ โลโก้นี้นะครับสังเกตให้ดี บางคนอาจบอกว่าเป็นกอไก่ ก็ถูกฮะก้าวหน้า แต่อีกนัยยะหนึ่งนะเป็นลูกศรชี้ขึ้นนะครับ ส่วนกลมๆตรงนี้ฮะ กลมๆสีส้มๆนี่คือกะลา ลูกศรที่พุ่งขึ้นไป